ประเทศไทยณพศนี้ได้ก้าวเข้าสู่ความเป็น Aging Society หรือสังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะครับ ด้วยเหตุนี้จึงมีธุรกิจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพผู้สูงวัย โดยเฉพาะศูนย์สุขภาพตลอดจนโครงการบ้านและที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงวัยเกิดขึ้นมากมายนะครับ วันนี้เรามาดูสัก สาม โครงการนะครับ หนึ่ง โครงการ Jin Well Being ของคุณหมอบุญวนาสินนะครับสอง โครงการศุภวัฒนาลัย บ้านแห่งความสุขสำหรับผู้สูงวัย ดำเนินการโดยดร.ประทีปตั้งมติธรรม และ สาม โครงการ The Senizens ของคุณหมอเก่งพงศ์ตั้งอรุณสันติ แต่ละโครงการที่สร้างขึ้นมาเพื่อความมีสุขภาพที่ดี และความสุขของผู้สูงวัยตลอดจนคนในครอบครัวทุกวัยจะเป็นอย่างไร ไปชมครับ
ศุภาลัย เวลเนส วัลเล่นะครับล้อมรอบด้วยภูเขาซึ่งทำให้บรรยากาศมันสวยงามซีกตรงนี้ที่เราเรียกศุภวัฒนาลัยเราก็จะออกแบบให้สำหรับทุกวัยตั้งแต่ baby เด็กๆนั่งรถเข็นคนสูงอายุนั่งรถเข็นเราก็ไม่มีขั้นบันไดเลยจะเป็นทางลาดหมด
โอ้นี่ ครับ ครับ อ๋อ นี่ครับเข้ามาภายในบ้านตัวอย่างนะครับดรประทีปครับ
อ้าวเป็นห้องรับแขก
อ๋อนี่
มีโซฟายาวนี่เป็นโต๊ะอาหาร
มีมุมทานอาหารอ๋อดีนะ
มีสวนหลังบ้านสวนหน้าบ้านพวกนี้ปลูกสวนครัวได้
อ๋อ
พื้นเนี่ยจะเป็นพื้นยางเพื่อให้มันหกล้มแล้วไม่เจ็บประตูเป็นบานเลื่อน
นี่ครับ โอ้นี่ประตูกว้างมากเลยนะครับ
นะบานใหญ่ กว้างห้องน้ำก็เป็นประตูบานเลื่อนเหมือนกันห้องน้ำเนี่ยก็เนี่ยมีราวจับ
อันนี้ ครับ
มาดูตรงนี้เนี่ยนะฮะเข้ามาเนี่ยในห้องนอนก็มีตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งและที่สำคัญเนี่ยตรงนี้
อ่านี่มีที่นอนนะครับ คืออะไรครับอันนี้
นี่คือปุ่มฉุกเฉินเมื่อกี้ห้องน้ำก็มีนะฮะหน้าต่างจะสังเกตเห็นว่าเราทำหน้าต่างให้มันเตี้ยลงเพื่อที่จะได้มองวิวข้างนอกวิวสวยจะได้กว้างๆ
ด้วยคอนเซปต์ของเราต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่าเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมาก ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอาคาร Wellness Institute นะคะสองอาคารจะช่วยในเรื่องของการดูแลฟื้นฟูส่งเสริมสุขภาพ อาคารถัดไปเนี่ยจะเป็นอาคารโรงพยาบาลฟื้นฟู ชื่อโรงพยาบาลธนบุรีบูรณา นอกจากจะเป็นโรงพยาบาลฟื้นฟูแล้วยังเป็น Step Down Care พื้นที่เราเดิน เดินแล้วเราจะรู้สึกได้ว่ามีความฝืด เป็นเพราะว่าเรา concern เราใช้พื้นเนี่ยระดับ อาร์ เก้า เมื่อน้ำหยดลงไปแล้วเนี่ยผู้สูงอายุหรือคนที่เดินอยู่ในเมืองเราเนี่ยจะไม่รื่น ทุกที่ที่เราเดินเข้าไปจะมีราวจับ เราเริ่ม step แรกเลยนะคะ เราไม่มีธรณี รถเข็นจะเข้าถึงได้ พื้นที่เรายืนอยู่นี้ก็จะเป็นพื้นที่มีระดับความนิ่มพอสมควร จะเห็นว่าตั้งแต่ที่ทุกท่านเดินเข้ามายังไม่มี step แม้แต่ว่าห้องที่เราแบ่งส่วนเป็นห้องนอนเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ประตูบานประตูเลื่อน สาม ตอน แล้วก็ความเป็นพิเศษจะเห็นว่ารถเข็นเนี่ยเข้าได้ทุกจุด พื้นเนี่ยนะคะกันลื่นเนี่ยระดับ อาร์ สิบสอง โอกาสที่จะลื่นหกล้มในห้องน้ำอันนี้เนี่ยจะช่วยป้องกันได้ได้เป็นอย่างดี
ที่เรายืนอยู่ที่นี่นะครับก็เป็นชั้นกิจกรรมรวมของตึกซีนิเซนนะครับซึ่งเราเป็นศูนย์ส่งเสริมและฟื้นฟูผู้สูงวัยที่เราได้เห็นอยู่นะครับก็จัดโดยนักสันทนาการนะครับแล้วก็ภายใต้การควบคุมของนักกิจกรรมบำบัดนะครับก็ทำให้เกิดการฟื้นฟูผู้สูงวัยในไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกายจิตใจสังคมแล้วก็ความสัมพันธ์ทำให้เขากลับไปใช้ชีวิตคุณภาพที่ดีได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะกลับไปมีสังคมแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ในอนาคต ตอนนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของเป็นที่พักอาศัยนะครับการออกแบบเนี่ยเราก็พยายามที่จะเน้นความเป็น Universal Design แล้วก็บรรยากาศให้เหมือนกับบ้านก็ถ้าเกิดว่าบรรยากาศที่มันรู้สึกผ่อนคลายอบอุ่นเนี่ยทำให้การฟื้นฟูเนี่ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะครับจากแค่จิตใจเนี่ยร่างกายก็จะดีขึ้นตามเตียงคนไข้นะครับส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดว่ามีเคสภาวะที่ต้องพึ่งพิงเนี่ยเราก็จะให้ดูแลเป็นแบบเตียงคนไข้ซึ่งก็เป็นระบบไฟฟ้ามีตัวปีกนกนะครับเอาไว้กันตกที่โครงการของเราเนี่ยมีความพิเศษคือดูแลโดยอายุรแพทย์ด้านผู้สูงอายุนะครับโดยตรงก็จะมีดูเรื่องเรื่องยาด้านร่างกายจิตใจนะครับแล้วก็ปรับการรักษาให้เหมาะสมด้วยที่นี่เองด้วยความปลอดภัยเรามี connection นะครับกับโรงพยาบาลผู้สูงอายุ Chancery Home อยู่แล้วเนี่ยก็ทำให้เกิดความมั่นใจในของการดูแลต่อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ครับตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเจ็ดนะครับที่จะมีให้บริการในจุดที่เรียกได้ว่าธาราบำบัดสำหรับผู้สูงอายุหรือรวมถึงผู้ที่เป็นคนทั่วไปก็ได้นะครับแต่ว่าต้องการออกกำลังกายที่ใช้ธาราบำบัดเพื่อการฝึกฝนในแง่ของการฝึกกล้ามเนื้อและข้อรวมถึงการทรงตัวให้ได้มีความยืดหยุ่นนะครับแล้วก็ใช้น้ำเนี่ยเป็นส่วนช่วยหลักในแง่ของการฝึกฝนนะครับทีนี้ก็เป็นสารระบบเกลือแล้วก็ปรับอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศาก็ทำให้เกิดความสบายในระหว่างที่เราฝึกร่างกายกัน
นั่นแหละครับส่วนหนึ่งของโครงการบ้านเพื่อสุขภาพและความสุขสำหรับผู้สูงวัยนะครับแล้วเสาร์หน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับกับกฤษนะทัวร์ยกล้อบ่ายโมงครึ่งทางสถานีข่าวเนชั่นครับสวัสดีครับ